สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเบียร์นะครับในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับในระดับชั้นป .3 นะครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงนะครับลักษณะของการถูกล่วงละเมิดทางเพศต่างๆนะครับด้วยวาจาด้วยคำพูดด้วย กริยาท่าทางอะไรเงี้ยนะครับวันนี้นะครับ คุณครูจะ มาสอนนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับ พฤติกรรมที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศ นะครับ อาจจะเป็นสาเหตุจากสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะครับเลยถูกล่วงละเมิดทางเพศเดี๋ยวยังไงไปติดตามชมนะครับ พฤติกรรมที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับข้อที่ 1 การแต่งกายที่ไม่รัดกุมหรือล่อแหลมเช่นใส่เสื้อสายเดี่ยวนุ่งกระโปรงสั้นใส่เสื้อผ้ารัดรูปนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะว่าแต่เป็นนักเรียนหญิงหรือว่าผู้หญิงอย่างเดียวนะครับผู้ชายก็มีสิทธิ์ถูกล่วงละเมิดได้นะครับแต่ว่าหัวข้อตรงนี้มันเป็นหัวข้อที่ประมาณว่าการแต่งกายของเรานะครับ อย่างวัยของนักเรียนอะตอนนี้ไม่มีทางที่จะแต่งแบบนี้อยู่แล้วนะครับอาจจะแต่งตัวเรียบร้อยปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราดูในสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งนักเรียนก็สามารถเข้าถึงได้เนาะ จะเห็นว่าบางทีข่าวนะครับอะไรต่างๆออกมานะครับมีการถ่ายแบบโดยเน็ตไอดอลดาราอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถามว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดการถูกล่วงละเมิดทางเพศ อย่าง อันดับต้นๆไหมนะครับเป็นสาเหตุไหม มัน คุณครูมองว่ามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคนกระทำ มากกว่าซึ่งเราต้องยอมรับตรงๆว่าการแต่งตัวล่อแหลมเนี่ยบางทีถ้าสมมุติว่า บุคคลที่จะกระทำเนี่ยเขามีจิตใจที่ ไม่ได้มองว่าจะเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิด ความรู้สึกหรือกระตุ้นทางเพศอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ทำหรอกนะครับนะแต่ว่าด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์นักเรียนครับสิ่งเหล่านี้แหละ คือกระตุ้นเขาได้นะครับซึ่งคนคิดไม่ดีมันมีอยู่แล้วนะครับ ต่อให้เราแต่งตัวเรียบร้อยคนที่คิดจะกระทำก็จะมีนะครับแต่ว่าคุณครูพูดถึงในแง่ที่ว่าคนส่วนใหญ่นะครับนะ จะไม่เป็นแบบนี้นะครับนะก็คือว่าเราแต่งตัวแบบนี้นะครับ ถ้าตามทะเลนะครับ สระว่ายน้ำมันก็ต้องมีชุดว่ายน้ำเนาะเป็นอย่างทะเลบางคนก็อยากจะแต่งสวยนะก็ใส่บิกินี่ใส่ทูพีซอะไรก็ว่าไปแต่คนที่คิดไม่ดีเนี่ยนะครับอย่างที่คุณครูบอกต่อให้ใส่ชุดยังไงเขาคิดไม่ดีแต่การที่เราแต่งตัวมิดชิดรัดกุมมันก็ป้องกันได้เบื้องต้นบ้าง นะครับซึ่งตรงนี้นักเรียนก็ เมื่อโตไปแล้วนะครับนะนักเรียนก็ต้องรู้จักแยกแยะว่าสิ่งใดเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับแต่งกายอย่างไรให้ดูเรียบร้อยให้เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับซึ่งตรงนั้นต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสิทธิเสรีภาพในตัวของนักเรียนเองแต่นักเรียนก็ต้อง ทำใจยอมรับด้วยว่านะครับถ้าสมมุติว่านะครับสมมุติโตไปเราอาจจะทำงานเป็น ดาราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยต้องใส่ชุดนี้แบบนั้นแบบนี้นะครับนักเรียนก็ต้องรู้จักป้องกันแล้วก็เซฟตัวเองในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงเด็ก นักผู้หญิงหรือว่าเพศหญิงอย่างเดียวนะครับเพศชายก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับที่จะถูกล่วงละเมิดนะครับ ข้อ2นะครับการอยู่ในที่ปกปิดมิดชิด กับผู้ที่ไว้ใจไม่ได้หรือกับคนแปลกหน้า ความหมายของมันก็คือว่าอยู่ในสถานที่ ปิดนะครับอยู่กันแค่ตามลำพัง นะครับมีคนอยู่ไม่กี่คนแต่เราไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ย นะครับนะ ก็อาจจะทำให้เกิดการถูกล่วงละเมิดทางเพศได้นะครับอยู่กับคนแปลกหน้า อยู่กับ คนที่เรามองแล้วไม่น่าไว้ใจนะครับคนที่ไว้ใจไม่ได้ก็จะรวมๆก็พูดถึงคนที่เราไม่รู้จักคนแปลกหน้าบางทีคนที่เรารู้จักเองก็อาจจะไว้ใจไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้นักเรียนเองก็ ต้องเรียนรู้ไปนะครับเรียนรู้ไป จนกว่านักเรียนจะ บรรลุนิติภาวะไปเลยนะครับเรื่องพวกนี้บางทีอาจจะฟังที่คุณครูพูดเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจแต่หลักการง่ายๆของข้อนี้ก็คือว่าไม่ใกล้ชิดกับคนแปลกหน้านะครับในสถานที่ปิดอยู่กันแค่ตามลำพังอย่างเงี้ยนะครับนะไปไหนสมมติเราไปสถานที่นั้นที่นี้ นะไปห้องน้ำไปเจอคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นห้องน้ำผู้หญิงแต่ดันมีผู้ชายอยู่เงี้ยมันก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับอาจจะต้องแจ้งคนโตบอกคนโตหรือว่าทำการหลีกเลี่ยงนะครับตรงนี้ต้องย้ำนะครับว่า นักเรียนเองไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็มีสิทธิ์ถูกล่วงละเมิดทางเพศทั้งนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่คุณครูพูดอย่างข้อเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกของคนนะครับถ้าคนเราคิดดีนะครับสำนึกดีเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้ ก็จะไม่เกิดนะครับแต่ว่าอย่างเราต้องยอมรับว่าในสังคม มันไม่ได้มีแต่คน <laughs> ไม่ได้มีแต่คนดีนะครับคนที่คิดไม่ดีก็เยอะนะครับนักเรียนต้อง เรียนรู้ นะครับแล้วต้องปรับตัวอยู่กับสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะครับเราเองหลีกเลี่ยงไม่พ้นเนาะจะเจอคนดีไม่ดีแบบไหนอะไรยังไงต่อไปเนี่ยนะครับแต่นักเรียนต้องเรียนรู้เพื่อนำไปใช้ป้องกันตัวเองนะครับ ข้อที่3นะครับ การเที่ยวสถานบันเทิงในเวลากลางคืน คำว่าสถานบันเทิงก็หมายถึงผับบาร์คาราโอเกะอันนี้ก็คือเรื่องของผู้ใหญ่เขานะนักเรียนยังไม่ถึงวัยแต่นักเรียนอาจจะเคยเห็นจากภาพข่าวหรือจากในละครในภาพยนตร์นะครับ นะครับพวกสถานที่พวกนี้เขาเรียกว่าสถานที่อโคจรนะครับถามว่า นักเรียนอาจจะสงสัยอ้าวคุณครูมาพูดอย่างนี้แสดงว่าเป็นที่ไม่ดีแล้วทำไมคนไปเที่ยว จริงๆแล้วนะครับสถานที่เหล่านี้ มันมีมาตั้งแต่นานมากแล้วนะครับซึ่งสถานที่เหล่านี้นะครับประโยชน์ของเขาไม่ใช่ไม่มีนะครับมีนะก็คือ1นะเป็นสถานที่ผ่อนคลายความเครียดจากงาน นะครับ2ก็คือเป็น ที่ประกอบอาชีพของกลุ่มคนนะครับไม่ว่าจะเป็น คนเสิร์ฟนะครับแม่ พ่อครัวแม่ครัวนะครับ ต่างๆลูกจ้างพนักงานนะครับก็คือเป็นอันนี้คือข้อดีของมันนะครับแต่ว่าสถานที่เหล่านี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านะครับอาจจะมีการ ดื่มเหล้าเนาะดื่มเบียร์นะครับแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับซึ่งมัน เป็นของที่คู่กันนะครับแล้วเขาถึงเรียกว่าอโคจรนะครับแต่ว่าถ้าคนเราเนี่ยไปเที่ยวเพื่อผ่อนคลายความเครียดอย่างเดียวมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับจะอย่างที่คุณครูบอก คนคิดไม่ดีมันเยอะนะครับนะสถานที่สถานบันเทิงในเวลากลางคืน นะครับ หรือไม่ก็อยู่ในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยเช่นพื้นที่รกร้าง นะครับ นะบางทีเราผ่าน เส้นทางที่มันแบบโอ้โห รกนะครับร้างเป็นพื้นที่แบบเห็นแล้วโอ้โหเปลี่ยวน่ากลัวอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือถ้ามีคนคิดไม่ดีอยู่นะครับมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศได้ นะครับ คุณครูต้องย้ำอย่างนี้นะครับว่า ทุกอย่างนักเรียนเรียนรู้ไปเพื่อปรับและนำไปป้องกันตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าไปพูดว่าสถานที่แบบนี้ไม่ดีหรอกนะครับไม่อยากไปไม่อะไรคุณครูไม่ได้ให้คิดแบบนั้นนะครับแค่สอนว่า สถานที่เราเนี่ย มันมีเรื่องพวกนี้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับมันก็อยู่กับความคิดของคนนะครับถ้าเขาจิตใจดีคิดดีมันก็ไม่เกิดเรื่องพวกนี้นะครับเนาะยังไงก็ทำเข้าใจนะครับนักเรียน ข้อต่อไปนะครับข้อที่4ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญ มากๆนะครับ ก็การคบเพื่อนที่ไม่ดีนะครับซึ่งอาจจะถูกชักจูงไปในทางที่ผิดได้ นะครับ ในสังคมของเรานะครับอย่างที่คุณครูบอกนักเรียนไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ นะครับโดยที่มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย เราจะต้องมีเพื่อนนะครับมีคนรู้จักบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับ ความเป็นอยู่ของเราในชีวิตของเรานะครับต้องเจอเพื่อนเจออะไรเนาะ ก็ยกตัวอย่างนะครับง่ายๆถ้านักเรียนคบเพื่อนที่ มีนิสัย ลักเล็กขโมยน้อย เข้าเซเว่นเข้าอะไรก็ตามชอบหยิบชอบขโมยนะครับนักเรียนก็จะถูกมองไปด้วยว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะก็จะไม่พ้นว่าต้องมองว่าเด็กคนนี้กลุ่มนี้นิสัยต้องเหมือนกันนะครับการคบเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าเราต้องดูด้วยว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยเขามีนิสัยเป็นอย่างไร นะครับนะในที่นี้ข้อที่4เนี่ยจะพูดถึงเมื่อโตแล้วนะครับเอาเมื่อโตเลยแบบเป็นวัยรุ่นไปอะไรเลย เพื่อนก็ชวนไปเฮ้ย ไปตรงนั้นตรงนี้ดีกว่าไป ไปเที่ยว อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีนะครับนักเรียนเฮ้ย บ้านนี้เปิดไว้เราปีนเข้าไปในบ้านนี้ไหมเผื่อมีอะไรไปขายได้อย่างเงี้ยคือเรารู้แล้วเราแยกแยะถูกนะครับว่าอะไรมันดีไม่ดีนะครับเจอเพื่อนเฮ้ย เอาหน่อยไหมยาตัวนี้กินแล้วโหคึกคักสนุกสนานแบบนี้ นะครับเกี่ยวกับยาเสพติดเรารู้แล้วนะครับว่าอันนี้ไม่ดีแหละ เราอาจจะคุยได้ กับเพื่อนนะครับแต่เราจะไปทำตามเพื่อนที่ทำไปในสิ่งที่ไม่ดีทุกอย่างไม่ได้ นะครับเราแยกแยะรู้ผิดรู้ถูกแล้วนักเรียนก็ต้อง ใช้ชีวิตให้เป็นนะครับทำในสิ่งที่มันไม่ขัดต่อกฎหมายไม่ขัดกับศีลธรรมอันดีงามนะครับนะ ก็นักเรียนต้องรู้จักเลือกคบเพื่อนนะครับนะแต่ไม่ใช่ว่าโอ้ไม่คบใครเลยฉันป้องกันตัวเองไม่ใช่นะครับคบเพื่อนที่ดีก็อย่างเช่น วันนี้ทำการบ้านส่งคุณครูอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนก็มาแนะนำมาสอนมาบอกเราก็ช่วยกันปรึกษาหาในเรื่องของงานชวนเพื่อนชวนไปเล่นกีฬานะครับ สมมติเล่นจนเก่งแล้วเอ้ย เราเห็นโครงการเนี้ยมันมีคัดตัวด้วยนะคัดตัวนักฟุตบอลโรงเรียนอะไรเงี้ยไปคัดตัวไปอะไรเงี้ยก็คือพากันไปทำกิจกรรมที่ดีๆเนาะนะครับไม่ได้หวังว่าจะต้องแบบโอ้โหดีประเสริฐเลิศทุกอย่างแต่ขอแค่ว่าไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ดีนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเราเจอเพื่อนไม่ดีเนี่ยมันก็จะนำไปสู่หลายอย่างเลยไม่ใช่ว่าแต่การถูกล่วงละเมิดอย่างเดียวนะครับเรื่องของยาเสพติดเรื่องของอาชญากรรมอะไรต่างๆมันจะเกิดตามมาแน่นอนนะครับนักเรียนก็นำไปปรับใช้ นะครับนักเรียน มาถึงกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ บางคนอาจจะโอ้ <laughs> งานอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยนะครับไม่ยากนะครับนักเรียนดูไปก่อนนะ คำสั่งนะครับคำสั่งให้นักเรียนเขียน พฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ นะครับลงในสมุดหรือกระดาษให้เรียบร้อย มีกี่ข้อครับเมื่อกี้ นั่นแหละครับที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ย กี่ข้อนะครับนักเรียนก็เขียนมาลงในสมุดนะครับหรือกระดาษให้เรียบร้อยนะครับเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ นะ อาจจะ บางคนบอกโอ๊ยมันแห้งๆไปครับคุณครูขอวาดภาพอะไรตกแต่งเพิ่มเติมให้มันสวยงามได้ไหมก็ได้นะครับเอาแค่พอประมาณให้พอ สวยงามเนาะอย่าไปวาดอะไรจนเลอะนะครับนะแต่เพิ่มเติมได้นะครับระบายสีอะไรนิดหน่อยได้นะครับทำตกแต่งมาให้สวยงามนะครับ ก็4ข้อเมื่อกี้โอ้โหเฉลยไปแล้ว <laughs> นะ นักเรียนย้อนกลับไปดูนะครับว่ามันมีกี่ข้อนะครับแล้วก็ลอง ไปเขียนมานะครับนะก็ทำความเข้าใจด้วยเนาะกับสิ่งที่คุณครูได้อธิบายไปหวังว่าความรู้ตรงนี้นะครับมันจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ที่มันกำลังโอ้โหหมุนเปลี่ยน ไปไวมากนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับนักเรียนก็ยังจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ ไปอีกนะครับก็คือเพิ่มเติมความรู้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนก็นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองนะครับกับบุคคลรอบข้างของนักเรียนเองด้วยได้นะครับก็ก่อนที่จะ จบบทเรียนในวันนี้นะครับคุณครูก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะครับที่ได้อาจจะเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับในคลิปตัวนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับนักเรียนนำไปใช้นะครับมันเป็นประโยชน์จริงๆนะก็นักเรียนอาจจะศึกษาเพิ่มเติมได้เองนะครับจากใน Google ต่างๆหรือใน YouTube อีกก็ได้นะครับในหัวข้อนี้นะครับแล้วก็ยังไงช่วงนี้ฝากเรื่องของการป้องกันตัวเองมาตรการโควิดก็ยังคงอยู่นะครับการ์ดอย่าตกนะสวมแมสล้างมือ นะ ให้ รักษาตัวเองให้เข้มแข็งแข็งแรงเอาไว้นะครับเพราะว่าเราน่าจะได้ใกล้กลับไปเรียนในห้องเรียนกันแล้วนะครับ นะก็เดี๋ยวไปเจอกันครูก็จะ ทำการสอนนะครับทบทวนอะไรให้ของนักเรียนนะครับชดเชยในส่วนที่เราอาจจะ ไม่ได้เจอกันในช่วงของเวลาปกติเนาะยังไงก็อดทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวได้กลับไปเจอกันแล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย